ครับผม โอ้โหเป็นไงครับเพื่อนๆคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเข้ามาด่าน5แล้วนะครับ แสงสีดิสโก้เทคกันเลยทีเดียว นะครับ ระยิบระยับเหลือเกิน นะครับ โอ้เพลงนี้น่าจะเล่นกันยาว นะครับยังเป็นฉากนี้อยู่เลยนะครับเนี่ย30 วิแล้ว นะครับ โอ้โหสุดๆ เอาละครับแหมเริ่มมี ลูกเล่นขึ้นมานะครับ นี่ครับเริ่มเปลี่ยนฉากแล้วนะครับโอเค มืออาจจะสั่นๆเล็กน้อยเพราะว่าเริ่มถือนานแล้วครับชักเมื่อย <laughs> นะอาจจะมีขยับขยับบ้างไงขออภัยไปด้วยนะครับ แต่ภาพสวยจริง และมีเพลงประกอบตลอดเห็นไหมครับโอ้โห สวยจริงสวยจริง ผมว่าเด็กๆก็ต้องชอบแน่ๆนะครับขนาดผมไม่เด็กแล้วผมยังชอบเลยนะครับ เลยวัยเด็กมาตั้งเยอะแล้ว เหมือนกับได้กลับมาย้อนเป็นวัยเด็กอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โอ้โหสุดยอด ผมเชื่อเลยว่าหลังจากที่ผมอาจจะได้เผยแพร่ไปต่อจากนี้ คืออาจจะทำให้คนชอบมากขึ้น แบบคือด้วยปริมาณคนที่ชอบอย่างเงี้ยไม่มากก็น้อย คือ รับรองว่า คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าค่าตกแต่งหรือค่าเช่าสถานที่หรือว่าค่า ทำกราฟิกแอนิเมชันอะไรเนี่ย ผมว่าโอ้โห หลายตังค์อยู่นะครับ สวยสวยงามมากๆ นี่ครับมีคนเดินผ่านด้วย โอ้โหอยู่ดีก็มีคนเดินผ่านผมว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ นะครับ ไม่น่าใช่ลูกค้า เพราะตอนที่ผมมาลูกค้าไม่ค่อยมีอยู่แล้ว นะครับเลยถ่ายทำได้สบายหน่อย ครับ สวยมากๆ ดูไปเพลินไปนะครับตอนนี้ แทบจะหยุดไม่ได้กันเลยทีเดียว นะครับเพราะว่ารูปมันแทบไม่ซ้ำเลยนะครับ